ในโลกใบนี้มีอนุสรณ์แห่งความรักมากมาย แต่มีเพียงแห่งเดียวที่ถูกสร้างขึ้นจากความสูญเสีย และความคิดถึงอันเป็นนิรันดร์ ที่นั่นคือ ทัชมาฮาล สุสานหินอ่อนสีขาวกลางเมืองอักราประเทศอินเดีย ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงสิ่งก่อสร้าง แต่คือบทกวีแห่งความรัก ที่สลักไว้ด้วยน้ำตา เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปเวลานั้นกว่า สี่ร้อย ปีก่อน เพื่อรับฟังตำนานของชายผู้เป็นจักรพรรดิและหญิงผู้เป็นรักเดียวของหัวใจเขา เรื่องราวเริ่มขึ้นในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด ณ ตลาดเมืองแคชเมียร์ ชายหนุ่มรูปงามในชุดเจ้าชายผู้สูงศักดิ์เดินทางมากับขบวนเสด็จ เขาคือเจ้าชายคูรัม รัชทายาทแห่งราชวงศ์โมกุล ที่ในอนาคตจะได้รับการรู้จักกันในนาม จักรพรรดิชาจาฮัน ในวันนั้นเอง เจ้าชายได้พบหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่า อาจูมัน สตรีผู้มีนัยตาอ่อนโยน รอยยิ้มอ่อนหวาน เธอคือหลานสาวของขุนนางชั้นสูงในราชสำนัก และในวินาทีที่ทั้งคู่สบตากัน หัวใจของเจ้าชายก็รู้แล้วว่า นี่แหละคือรักแท้ของเขา พวกเขาตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็น หลายปีผ่านไป ทั้งคู่แต่งงานกัน และเจ้าชายตั้งชื่อใหม่ให้เธอว่า มุม Tajmahal ซึ่งแปลว่า มงกุฎแห่งวัง เพราะสำหรับเขา เธอคือทุกสิ่งทุกอย่าง หลังแต่งงาน ทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เปี่ยมสุข มุมตาชเป็นทั้งภรรยา มิตร และที่ปรึกษาเธออยู่เคียงข้างเขาในทุกการเดินทาง ทุกสนามรบ ทุกลมหายใจของชีวิต แม้ในยามสงคราม เธอยังติดตามไปด้วย ไม่ใช่เพื่อความฟุ่มเฟือย แต่เพื่ออยู่เคียงข้างชายที่เธอรัก ผู้คนในราชสำนักต่างพูดกันว่า จักรพรรดิชาจาฮัน ไม่มีวันยิ้มได้ หากไร้เงามุมตาชอยู่ใกล้ ทั้งคู่มีบุตรรวมกันถึง สิบสี่ คน และในทุกครั้งที่มุมตาชให้กำเนิดลูก ชาจาฮันจะอยู่ข้างๆเธอเสมอ ไม่มีวันใดที่เขาไม่ขอบคุณสวรรค์ ที่มอบหญิงคนนี้มาเป็นรักแท้ของเขา แต่แล้วในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ระหว่างที่มุมตาชกำลังให้กำเนิดบุตรคนที่ สิบสี่ ความรักอันยิ่งใหญ่ก็ต้องเผชิญกับโชคชะตาอันโหดร้าย เธอเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ และสุดท้ายก็สิ้นลมหายใจในอ้อมแขนของชายที่เธอรัก ก่อนสิ้นใจ มุมตาชได้ฝากคำขอสุดท้ายไว้กับชาจาฮันว่า ขอให้ท่านรักษาความรักของเราไว้ และสร้างสิ่งใดสักอย่างที่จะทำให้โลกไม่ลืมว่าเราเคยรักกันเพียงใด ชาจาฮันถึงกับล้มป่วยด้วยความเสียใจ เขาไม่ออกว่าราชการหลายเดือน และเมื่อกลับมา เขาได้ตัดสินใจสร้างอนุสรณ์แห่งรักให้เธอ ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ทัชมาฮาล การสร้างเริ่มต้นในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ใช้เวลายาวนานกว่า ยี่สิบสอง ปี มีช่างฝีมือกว่า สองหมื่น คน จากเปอร์เซีย ตุรกี และอินเดียมาร่วมกันสร้าง ทุกแผ่นหินอ่อน ทุกลวดลายดอกไม้ ถูกแกะสลักด้วยมือ และทุกอย่างล้วนทำเพื่อเธอ มุมทัชมาฮาล ตัวอาคารหลักทำจากหินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์ ฝังด้วยหินมีค่าอย่างเทอร์คอยส์ ลาพิสลาซูลี และหยกจากทั่วโลก ยามแสงอาทิตย์ส่องกระทบ ผนังทัชมาฮาลจะเปลี่ยนสีราวกับมีชีวิต และในทันทีคือหลุมศพของมุมตาช ที่จักรพรรดิวางไว้กลางห้อง เพื่อให้แสงอาทิตย์ส่องลงมาให้เธอ ราวกับยังคงได้รับความรักจากเขาทุกวัน แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป อำนาจในวังกลับสั่นคลอน เอารังเซบ พระโอรสของพระองค์ ผู้กระหายอำนาจ ได้ลุกขึ้นแย่งบัลลังก์จากบิดาของตน และเพื่อให้มั่นใจ เขาจึงจองจำพระบิดาไว้ในป้อมอัครา แต่แม้จะถูกจองจำ เขายังมีสิ่งหนึ่งที่มองทุกวัน หน้าต่างห้องคุมขังของเขามองเห็นทัชมาฮาลอยู่ไกลๆ มองสุสานที่ตนสร้างด้วยความรักทุกเช้าเย็น แต่ไม่มีวันที่ได้สัมผัสอีก จนกระทั่งในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก เขาก็สิ้นพระชนม์ลง ศพของเขาถูกนำไปฝังเคียงข้างมุมตาช และในที่สุดทั้งคู่ก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดกาล เวลาผ่านไปกว่า สี่ ศตวรรษ ทัชมาฮาลยังคงยืนหยัดอยู่ท่ามกลางกาลเวลา และบางครั้ง ความรักของเราเองก็อาจสร้างเรื่องราวที่จัดตราตรึงใจคนรุ่นต่อไป มันอาจแปลเปลี่ยนรูปลักษณ์ แต่จะคงอยู่ในเรื่องราว ในลมหายใจ และในหินอ่อนสีขาวนั้นตลอดไป เพราะความรักของชาจาฮันและมุมตาช ไม่ได้จบลงที่ความตาย แต่มันได้กลายเป็นตำนานความรักนิรันดร์ที่โลกจะไม่มีวันลืม ถ้าคุณเชื่อในพลังของความรัก อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดตำนานความรักครั้งต่อไป ในเวลานั้น